สาวแพนเค้ก เขมนิจแต่งสี่เดือนทำสามีอึ้งค่ะ ต้องบอกแฮปปี้ชีวิตดีมากๆเลยละค่ะ หวานใจของพี่หมีสารวัตรหมีนั่นเองที่หลายท่านรู้จัก ล่าสุดในพลตำรวจโทศักดิ์สุนทร เปรมนนท์หลังคบหากันมานานถึง สิบเอ็ด ปีค่ะ แพนเค้กเล่าให้ฟังว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรกันมากเลยนะ แถมมีความสุขเพิ่มมากขึ้นด้วย พร้อมอัปเดตแผนการมีทายาทโดยเจ้าตัวเนี่ยเปิดใจ ชีวิตหลังแต่งงานดีแฮปปี้ปรับตัวบ้าง ทำทุกอย่างให้เราแบบโอเคกันที่สุด ก็ในเรื่องของทายาทเจ้าตัวเองก็บอกว่าตอนนี้ยังโฟกัสกับในเรื่องของการทำงาน แต่อีกไม่นานเนี่ยก็คงจะได้เห็นแพนเค้กน้อยกันอย่างแน่นอน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอในทุกๆเรื่องเลยละค่ะ